มาสร้างความทันสมัยให้ตัวเองด้วยการรู้จักคำเกี่ยวกับเพศในภาษาสวีเดนนะคะคำแรกคือ kön เพศสรีระหรือเพศกำเนิดคำที่สอง genus คือเพศสภาพหรือภาวะเพศนะคะคำที่สาม könsidentitet แปลว่าอัตลักษณ์ทางเพศหรือสำนึกทางเพศ ส่วนคำที่สี่นะคะคือ icke-binär ถ้าภาษาไทยใช้ทับศัพท์ก็จะใช้คำว่า non binary นะคะ ความหมายของมันก็คือเป็นสำนึกทางเพศชนิดที่ไม่ใช่ชายและหญิง และไม่เป็นไปตามมาตรฐานของสังคมนะคะ เป็นคำกว้างๆที่พูดถึงเพศต่างๆ ที่ไม่ใช่ชายและหญิง คือ non binary เนี่ยนะคะ เป็นร่มใหญ่ที่สามารถแตกย่อยออกไปได้อีก คืออมีสำนึกทางเพศหลายรูปแบบที่อยู่ภายใต้คำนี้นะคะ เช่นอาจจะเป็นการผสมผสานระหว่างสองเพศ หรือเป็นกลาง หรือรู้สึกว่าไม่มีเพศนะคะ หรือมีเพศที่ลื่นไหลไปมา ซึ่งกลุ่ม non binary นะคะ คือหลักคิดที่ว่าเพศไม่ได้จำเป็นที่จะต้องอยู่แค่ชายหรือหญิงนะคะ เป็นการปฏิเสธหลักความคิดว่าเพศมีแค่สองเพศค่ะ ส่วนคำสุดท้ายคำว่า sex นะคะ ภาษาสวีเดนแปลว่าหกหรือแปลว่า sex ดังที่คนไทยคุ้นเคยและรู้ความหมายกันดีนะคะ ถ้าอยากจะเรียนเรื่องการออกเสียงภาษาสวีเดน แนะนำให้เรียนคอร์สเหลือง ส่วนใครที่อยากเรียนไวยากรณ์สวีเดน ให้เรียนคอร์สเขียวหรือคอร์สแดง ส่วนใครที่อยากจะมีความรู้ดีๆ เกี่ยวกับภาษาสวีเดน สังคมสวีเดน กฎหมายสวีเดน และมารยาทสวีเดน ติดต่อได้ที่ Magrood dot se เพื่อชีวิตดีๆที่สวีเดน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ